วิกุธัญพืช อุดมไปด้วยคุณค่าทางอาหาร เปิดรับประทานได้ทันที สมาคมกีฬาหมากล้อมแห่งประเทศไทย ร่วมกับบริษัท ซี พี ออ จำกัดมหาชน และบริษัท มังคิคิงฟู้ดจำกัด จัดการแข่งขันหมากล้อมไทยแลนด์ สิบเจ็ด ดังโกลีก สองพันสิบหก ขึ้น ณ อาคาร ซี พี Tower สีลม เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา บริษัทมังคิคิงฟู้ดจำกัด ได้เล็งเห็นความสำคัญของกีฬาชนิดนี้ และได้ให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ เราไปทำความรู้จักกับกีฬาหมากล้อมกันครับ
กีฬาหมากล้อมเนี่ยเป็นที่นิยมกันในประเทศจีนกันมากว่า สี่พัน ปีแล้ว สาเหตุที่ทางจีนเนี่ยเขานิยมเล่นกันเนี่ยเพื่อที่จะใช้ในการเป็นกลยุทธ์ ในการวางแผนในการทำธุรกิจ รวมไปถึงการรบของสมัยก่อนนะครับผม
ผู้เข้าแข่งขันในครั้งนี้มีผู้เข้าร่วมการแข่งขันอายุน้อยที่สุดคือ สิบสาม ปี เราไปทราบประวัติของน้องเจ๋งกันเลยครับ
ผมเริ่มเล่นหมากล้อมมาตั้งแต่อายุเก้าขวบครับเล่นมาประมาณสามปีครับ คือมันทำให้เราได้จินตนาการ แล้วก็ทำให้เรามีสมาธิมากขึ้น ครับการที่จะประสบความสำเร็จในการเล่นหมากล้อมคือต้อง พักผ่อนให้เพียงพอกินอาหารให้ที่มีประโยชน์นะครับ แล้วก็มีสมาธิ ครับ
ผลการแข่งขันนับผลรวมเป็นทีม อีกคนหนึ่งที่เป็นกำลังหลักสำคัญที่พาทีมไปสู่ชัยชนะ ไปฟังเคล็ดลับการเล่นกันครับ
ผมเริ่มเล่นตอนป สี่ นะครับ ประมาณ สิบหก ปีที่แล้ว ปกติก่อนการแข่งขันผมจะพยายามไม่ฝึกซ้อมหนักนะครับ ปกติจะเน้นดูแลสุขภาพร่างกายตัวเอง นอนพักผ่อนให้เพียงพอ ไปกินอาหารให้ครบนะครับ อย่างก่อนการแข่งขันผมก็ได้กินข้าวเช้าให้อิ่ม แล้วจะได้มีแรงเวลาการแข่งขัน ผมเคยอดข้าวเช้านะครับ แล้วก็เวลามาแข่งก็ปวดหัวมากครับ แล้วก็แข่งแพ้ครับ เพราะฉะนั้นหลังจากนั้นผมก็พยายามดูแลเรื่องอาหารการกินมากขึ้น
การแข่งขันในครั้งนี้จะประสบความสำเร็จไปไม่ได้ ถ้าขาดผู้สนับสนุน บริษัทมังคิคิงฟู้ดจำกัด เราไปฟังความรู้สึกจากผู้บริหารกันเลยครับ
ผลิตภัณฑ์มิกุมาสนับสนุนการแข่งขันกีฬาหมากล้อมในครั้งนี้ เนื่องจากเห็นความสำคัญของเยาวชนที่จะต้องมีสติปัญญามีมันสมองดีขึ้น ทางบริษัทเห็นว่าตรงกับนโยบายจึงมาสนับสนุนการแข่งขันครั้งนี้
และนี่เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆ ที่บริษัทมังคิคิงฟู้ดจำกัด นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ครับ วิกุธัญพืช อุดมไปด้วยคุณค่าทางอาหาร เปิดรับประทานได้ทันที